ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ญาติทางเจ้าบ่าวนะครับ ไปตั้งขบวนครับที่สามแยกนะครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
จีนลำกิน กินเห็ดหอมมัน กินเฮ็ด น้องใส่น้ำตาลด้วยน้ำใจมันจะหวานด้วยดิ ปีห้อนเนี่ยเปียมาวี อ๋อนึกว่าเปิ่นแจกที่ เปิ่นบอกกะ แจกกะ แจกกะ กะ
ครับวันนี้วันนี้เขามาย้อมนะครับทาง
อ๋อเปิ้งอะ
ญาติเจ้าบ่าวต้อง แห่ขบวนมาแล้วก็เสียงดังด้วยนะครับ
สีชมพูมันเขียนกันนี่สีชมพูกับสีขาวล่ะ ไปเลยเฮ้ย เปิ่นไปเปิ่นไปอันนี่นะ เปิ่นไปทายนะ คอกระเป๋าด้วยนะ
ครับวันนี้ทางเจ้า